ครับแนะนำชื่อเลยครับ
ชื่อนางเคยทวีฉลาด
ครับผมเป็นอะไรอยู่ครับพี่
ทำอย่างนี้ขายลอตเตอรี่อยู่ทำงานรับจ้างทั่วไป
ครับ ครับขายลอตเตอรี่ที่ไหนครับเวลาจะลูกค้า
ที่บางกะปินะ
ที่บางกะปินะครับตอนนี้เป็นอะไรอยู่ตัดสินใจตัวใช้ Target และโฟครับ
อ๋อตอนนี้เป็นต้อกระจกอยู่แล้วก็เป็นต้อเนื้อมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นตาฝ้าตาฟางเป็นต้อกระจกเกือบ
มอง ตาฟาง จ้ะ
เรียกว่าตอนนี้คือหมอตรวจสอบแล้วก็สามารถหมอนัดลอกแล้วใช่ไหมครับ
หมอนัดลอกแล้วแต่หมอบอกว่าลอกครั้งหนึ่ง หรือสองครั้งคุณหมอบอกว่ามันจะไม่หายขาด
ครับ
ถึงลอกเป็นสองครั้งสามครั้งทีเนี้ยคุณหมอบอกว่า จะลอกไม่ได้เลย
ครับ ก็คือ
ลอกได้แค่สองครั้งสามครั้งคุณหมอจะลอกไม่ได้เลยตัดสินใจบอกว่าจะไม่ลอกแล้วจะไปหาตัวยามากินเอาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็คือก็ตอนนี้ก็คือใช้ตัว Target และตัว Flow นะครับตอนนี้คือคุณพี่เขาเนี่ยครับตัดสินใจใช้ตัว Target และตัว Flow เนี่ยลองติดตามผลนะครับอีกเดือนนึงมาตามผลดูนะครับว่าเป็นแบบไหนและเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพี่เขาเองเขาขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดบางกะปินะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลที่สำคัญครับคนที่เป็นต้อกระจกนะครับต้อเนื้อนะครับต้อลมนะครับไม่ต้องการผ่าไม่ต้องการลอกนะครับลองตัดสินใจดูนะครับแล้วโทรปรึกษาผมได้ครับผมคลิปนี้พบกันเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ผมจะมีข้อมูลแบบนี้มาให้ทุกอาทิตย์ครับครับสวัสดีครับ